มขู่ด้วยกำลังทุบตีว่ามึงต้องเลิกรักนะมึงจะต้องหันมารักกูอย่างเดียวนะรักสถาบันอย่างเดียวนะ เนี่ยวิธีการเงี้ยเป็นการชั่วๆแบบทหาร มันบริหารประเทศไม่ได้หรอกต่อไปมันก็บริหารคนหกสิบห้าคนด้วยส้นตีนน่ะเวลานี้ด้วยส้นตีนของทหาร แล้วผมถามไอ้คนหกสิบห้าล้านคนมันเงียบกริบอยู่ทำไมในทุกวันนี้เวลาเนี้ย เมื่อไหร่จะลุกขึ้นมากระทืบทหาร คุณยอม ยอมให้ทหารชุดนี้เนี่ย กดขี่ข่มเหงพวกคุณเหมือนสัตว์เดรัจฉานกันได้ยังไงหกสิบห้าล้านคนผมถามดู ผมถามดูเนี่ย คุณยอมปล่อยให้เขาตีกรงตีกรอบให้อยู่ในกรงในรั้วเนี่ย เหมือนสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในกรงในรั้วเนี่ยแล้วเขาก็กดขี่ข่มเหงพวกคุณอยากจะทำอะไรก็ได้ คุณยอมได้ยังไงมันไม่มีเสรีภาพในความเป็นคนแต่พวกคุณยอม ศักดิ์ศรีของความเป็นคนของพวกคุณอยู่ที่ไหน ตอนนี้หันมาพูดเรื่อง ผู้ต้องหาคนที่จับแดงชินจังอะไรไปเนี่ย แล้วบอกว่าเขาอยากอยู่ต่อ คือพูดอะไรออกมาเนี่ยมันมันสมองมันมันไม่มีไงว่าใครอยากอยู่ในคุกมั่ง คือพูดอะไรออกมาแบบหน้าด้านๆว่าเขาอยากอยู่ต่อ มันไม่มีใครอยากอยู่ในคุกหรอกครับผมจะบอกให้ คนถูกจับไม่อยากกลับบ้านอย่างนั้นเนี่ย ความตอแหลของทหารชุดนี้มันมีตอแหลมาแบบว่าทุกเรื่อง และไอ้พวกที่ที่ที่ กล่าวหาว่านักการเมืองโกงกินเนี่ยผมถามจะบอกทหารตำรวจเนี่ยโกงกินมากที่สุด ข้าราชการประจำนี่โกงกินกันมากที่สุด ประเทศชาติชิบหายทุกวันนี้ก็พวกมาจากข้าราชการทั้งนั้นทหารตำรวจทั้งนั้นน่ะ แล้วก็เอาภาพไม่ดีไปให้นักการเมือง เอาภาพที่เสียหายไปตกไปอยู่ที่ภาพนักการเมือง ความชั่วทั้งหมดทหารตำรวจถ้าถามว่ามันกินเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ยถามว่ามันจะมีเวลาไปตีกอล์ฟไปไปเสียค่าเกมค่ากอล์ฟไหม มันมีเวลาไปเอาซื้อบ้านให้เมียน้อยไหม มันมีเงินไปซื้อบ้านให้เมียน้อยอยู่ไหม ไอ้นายทหารพวกเนี้ย มันจะมีโอกาสบินไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ไหมลำพังเงินเดือนข้าราชการเพียงสามสี่หมื่นบาทเนี่ย นะ ไอ้เงินสกปรกพวกนั้นมันมาจากไหน เอาไปคิดดูคนไทยเอาไปคิดดูผมจะบอกให้ หัดใช้ความคิดใช้หัวคิดมั่งอย่าใช้ส้นตีนคิดกัน คนทำดีบอกทำผิดคนทำผิดบอกทำถูกมัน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 ไม่ใช่ตีนเดินไม่ใช่หัวเดินกันคนประเทศนี้ ตอนนี้หันไปมองอีกเรื่อง อีกเรื่องที่ก่อนที่จะ จะ อาจารย์เพียงดินจะคุยเรื่องสาระเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้ขององค์กรสิทธิมนุษยชนนะ เรื่องการปล่อยข่าวว่า มีบุคคลไปตามล่าตามล้างตามผานคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยผมบอกจริงๆว่า สิ่งใดเนี่ย ที่คุณทำได้ในประเทศไทยเนี่ย คุณก็ทำไป แต่ถ้าเกิดเมืองนอกเนี่ย บอกตามตรงว่าในแต่ละประเทศเนี่ยผู้นำประเทศหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจของแต่ละประเทศเนี่ย เขาไม่ปล่อยให้ความชั่วช้า มันเกิดขึ้นแบบในประเทศไทยมาเกิดขึ้นในต่างประเทศแน่นอน เพราะมันเรื่องของความเป็นความหน้าที่ของผู้ที่ดูแลทุกสุขของประชาชน เขามีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ให้มีความปลอดภัย ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ ที่คิดแบบไทยๆที่คิดแบบว่าโอ้ส่งคนไป ทำร้ายร่างกายมาตบปากถึงสหรัฐอเมริกาเลยเนี่ย จะส่งคนไปตบปาก ผมถามว่า คิดได้ ทุกวันนี้พวกเราเนี่ย คณะกรรมการเนี่ย ทุกคนเนี่ย เป็นบุคคลที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยหัวหน้าตำรวจ สถานีซานฟรานซิสโก Police Department เนี่ย เป็นผู้ดูแลทุกคนครับผมต้องเรียนผู้ฟังได้ทราบได้ทราบเลยว่าเราเป็นเราเป็นบุคคลที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจมี การดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากหนึ่งเราไป รายงานและเราไป report หรือเราไปแจ้งความประสงค์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรับทราบเรียบร้อยแล้วว่าเราเป็นคู่กรณีกับ King of Thailand นะ พวกเราเนี่ยเป็นคู่กรณีกับพระมหากษัตริย์ในประเทศไทย เราไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วเราก็ทำยกระดับแจ้งความไปถึงสำนักงานตำรวจใหญ่เพราะว่าคดีพวกนี้เนี่ยมันเป็นคดีระหว่างประเทศ ซึ่งเราสามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย มีการ ปกป้องตัวเรา แล้วมีการ สืบหาบุคคลที่ มีเป็นคู่กรณีกับพวกเรา เพราะสิ่งรายละเอียดต่างๆที่พวกเราได้ได้ได้นำเสนอไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเราทำเรียบร้อยแล้วแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้เอกสารก๊อปปี้มาว่าให้เก็บที่บ้านให้เก็บที่ร้านให้เก็บในรถว่า เกิดเหตุการณ์ผิดปกติเนี่ยยื่นเอกสารนี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเขาทราบทันทีว่าเกิดจากอะไรเกิดจากใครเกิดจากสาเหตุอะไรเขาเขาทราบทันทีเลยนะฮะคือเรื่องนี้เนี่ยในฐานะที่พวกเราเป็นคณะกรรมการซึ่งซึ่งอย่ามองว่าภาคีไทยเป็นองค์กรเนี่ย เราพูดในองค์กรเราไม่ได้พูดในนามส่วนตัวการแถลงการเนี่ยแถลงการในนามขององค์กรองค์กรนั้นเป็นองค์กร องค์กร organization ซึ่ง เป็นหน่วยงานที่ทางรัฐบาลอเมริกันเนี่ยเขาออกใบอนุญาตให้ เป็นองค์กรที่ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ใดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย แถลงการที่ออกไปออกไปในนามภาคีเป็นองค์กร เป็นองค์กรไม่ในนามส่วนตัว ขอให้คนฟังเนี่ยฟังให้ละเอียดด้วย ฟังให้ละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นน้ำหนักของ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 ความเป็นเป็นเป็นอองค์กรเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี้ให้ความสำคัญมาก แล้วก็ต้องดูแลมากเนื่องจากไม่ให้เกิดเป็นตัวอย่างไม่ให้เกิดเป็นเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่แน่นอน เพราะในเมื่อเรามิได้ไป ทำร้ายใครเรามิได้ไป สร้างศัตรูกับใคร เรา เป็นเพียงแถลงการที่เราแถลงการออกไป ซึ่งมันเป็นสิทธิในการที่ แถลงการที่เราต้องทำตามหน้าที่มันเป็นสิทธิเข้าใจไหมฮะเข้าใจสิทธิที่ต้องตามตามหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นหน้าที่ แต่ไอ้คนส้นตีนทั้งหลายเสือกมองว่าเป็นงานส่วนตัวบ้างละมีอคติต่อในหลวงบ้างละเป็นบุคคลที่ไม่รักชาติบ้างละเป็นบุคคลที่ทำลายนี่คือเรียกคนส้นตีนมองได้แบบแค่ส้นตีนแบบเล็กๆสมองคิดได้แค่นั้นน่ะ ไม่ได้คิดได้กว้างเลยว่าเขาทำงานเพื่อสังคมเขาทำงานด้วยตามหน้าที่ขององค์กรไม่ได้มองอย่างนั้นเลย กลับมองเป็นอคติไปหมด ทั้งๆที่เราทำตามหน้าที่ทำตามหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เราเป็นเจ้าหน้าที่เราต้องทำตามหน้าที่ บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลอันตรายสำหรับประเทศชาติประยุทธ์แหมออกรายการเลยมีรายชื่อดังนี้อย่างนี้โถประยุทธ์ ประยุทธ์ที่มาของประยุทธ์เป็นโจรมึงมากล่าวหาพวกเราในฐานะที่พวกเราเป็นคนดีมึงเป็นโจร ไอ้โจรกับคนดีเนี่ยมันฝ่ายตรงข้ามแน่นอนอย่าบอกว่าพวกเราเป็นโจรมึงเนี่ยเป็นโจรประยุทธ์ ประยุทธ์เป็นโจรแต่มากล่าวหาคนที่กระทำตามหน้าที่เป็นโจร ตัวเองยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งยึดผลประโยชน์ของคนไทยหกสิบห้าล้านคนมา แล้วมีคนออกกฎหมายว่าทำอะไรก็ไม่ไม่ไม่ผิดทำอะไรก็ได้ไปเอาเมียพลเหรียญทองก็ได้ เป็นเอาไปเอาลูกสาวเหรียญทองก็ได้ไม่มีความผิด นี่ยกตัวอย่างให้ฟังไม่ใช่ยังไปเอามาแล้ว ยกตัวอย่างให้ฟังเหรียญทองแค่ตัวอย่างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระแวง เนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเงี้ย คนเรามันต้องคิดว่าตัวสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกคนเราจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ต้องมีคุณธรรมในหัวใจครับคุณธรรม รู้จักคุณธรรมไหม ไม่ใช่เอาแต่อำนาจตัวเองไม่ใช่เอาแต่ความคิดตัวเองพอคิดอะไรขึ้นมาแล้วต้องให้คนอื่นเขาฟังตัวเองเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักถูกต้องหมด ไม่แยกแยะว่าอะไรผิดอะไรถูก ครับ ก็ก่อนที่จะ <coughs> ตอนนี้ผมก็ อยากให้ดรอาจารย์เสริมหน่อยในเรื่องของ อนาคตวิธีการของภาคีไทยเรา ว่าเจตนาของเรา มีความประสงค์อะไรมีอะไรบ้าง
ครับ
และอย่างน้อยๆพวกเราก็ ยังคงต่อสู้ เพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นมนุษย์ และยังคงสู้ต่อไปทำต่อไป จะไม่มี การท้อถอยใดๆทั้งสิ้น นะ ก็เชิญเชิญอาจารย์เลยครับ
ครับขอบคุณครับก็ตรงนะครับ เรียกว่าคิดว่าน่าจะตรงใจแล้วก็กินใจพี่น้องนะครับพอสมควรนะครับ เพราะว่าประเด็นที่พูดนะครับเป็นประเด็นที่มัน โดยหลักการเหตุผลนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องอารมณ์นะครับ ถึงแม้ว่าโทนเสียงนั้นสไตล์พวกเราที่ทำงานด้วยความจริงใจนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับตรงๆแล้วก็ไม่อ้อมไม่เอาภาษาแบบดัดจริตนะครับ นะ ไม่ใช่มือถือสากปากถือศีลนะครับ ก็ตรงไปตรงมาอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องมีนะอำนาจมียศศักดิ์ใดๆเอาผ้าคลุมมาคลุมตัวผ้าเหลืองมาห่มตัว ผมจะไม่ไปในประเด็นที่คิดว่านะรายละเอียดปลีกย่อยที่พี่อเนกได้พูด ชัดเจนไปแล้วทีนี้เนี่ยถามว่าฐานะที่เป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราจะทำอะไรต่อ วันนี้ก็เป็นแถลงการฉบับที่สองนะครับต่อเนื่องจากฉบับที่แล้ว นะครับก็จะขออนุญาตอ่านแถลงการ ให้กับพี่น้องคนไทยทั่วโลกนะครับแล้วก็ฝากไปถึงกษัตริย์ภูมิพลและก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเพื่อนต่างประเทศที่สนใจและรักนะครับในประเทศไทยแล้วก็อยากเห็นประเทศไทยมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับผมจะขออนุญาตอ่านแถลงการณ์ นะครับแล้วก็ตอนท้ายจะให้พี่อเนกกล่าวสรุปปิดท้ายนะครับซึ่งในแถลงการณ์นั้น พูดถึงที่มาที่ไปแล้วก็จะนำไปสู่การดำเนินการอันเร่งด่วนด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ แล้วก็การส่งเสริมประชาธิปไตยซึ่งเป็นภารกิจที่ภาคีเรานะครับได้ประกาศไว้ชัดเจนในบายลอแล้วก็ใน ตัวเว็บไซต์ของพวกเราทั้งหมดนะครับ ก็แถลงการนี้ได้ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหาร แล้วก็บอร์ดอำนวยการของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะขออนุญาตอ่านเลยดังนี้นะครับ แถลงการภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง การดำเนินการอันเร่งด่วนด้านสิทธิมนุษยชน และการส่งเสริมประชาธิปไตยของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน ตามที่ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ออกแถลงการเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเรียกร้องให้กษัตริย์ภูมิพลสละราชสมบัติแล้วคืนอำนาจให้ประชาชนเพื่อให้เกิดระบอบประชาธิปไตยตามหลักสากลให้อำนาจเป็นของประชาชนใช้โดยตัวแทนประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงโดยไม่มีการแทรกแซงจากอำนาจกษัตริย์ที่มีเครือข่ายเป็นสมุนรับใช้และสมประโยชน์กันคือกองทัพ ข้าราชการหัวล้าหลัง นักการเมืองฝ่ายเผด็จการ นักธุรกิจที่หากินกับสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นทุนสามานตัวจริง สื่อที่ขายวิชาชีพ และมวลชนผู้ถูกมอมเมาแล้วไปรับใช้ขบวนการเผด็จการนั้น เป็นที่น่ายินดีว่าเสียงแห่งเหตุผลความหวังดีต่อบ้านเมืองความจริง และมุมมองที่มักไม่เคยได้ยินมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคปัจจุบัน ได้เข้าไปถึงปวงชนชาวไทยจำนวนมาก เป็นย่างก้าวสำคัญที่ทำให้คนไทยจำนวนมาก ที่ไม่เคยนึกถึงความจริงอีกด้านหนึ่งได้ตระหนักว่า มีคนไทยที่ไม่ได้จงรักภักดีอย่างมืดบอด คนไทยที่เข้าใจปัญหาบ้านเมืองและกล้าชี้เหตุแห่งปัญหาอย่างตรงไปตรงมา แล้วชี้ทางออก ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการกำจัดหรือจำกัดพระราชอำนาจแล้วสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงเพื่อประโยชน์อันยิ่งยั่งยืนแน่นอนของประเทศชาติ ไม่เป็นที่แปลกใจที่มีแต่ความเงียบจากวังของกษัตริย์ภูมิพล เพราะท่านเล่นเกม The King Never Smiles และยิ้มยิ้มเงียบเงียบแต่หยิบชิ้นปลามันมาตลอด และท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จ และมีสมุนรับใช้อย่างเต็มไม้เต็มมือยิ่งกว่าเดิม วันนี้เราจึงได้เห็นทาสทางจิตวิญญาณและผู้ทำงานรับใช้กษัตริย์เพื่อล้มอำนาจอธิปไตยของปวงชนทั้งนิติบัญญัติบริหารและตุลาการอย่างราบคาบต่างออกมาทำงานปกป้องเจ้าสำนักหรือหัวหน้าแก๊งแทบจะทันที ซึ่งประกอบด้วยตัวละครสำคัญสำคัญเช่นนายเหรียญทองแน่นหนาผู้รับคำสั่งและการสนับสนุนจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีคนสนิทของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีที่อยู่เบื้องหลังการกระทำเพื่อราชสำนักมาตลอด นอกจาก